ได้อยู่วะ ยังอยู่
ได้บ่
ใส่
เอ๊ะ ใช้เวลาเป็นมื้อเลย จั่งใด มีแท้
เฮ้ย
บ่ต้องสี นี่ก็เป็นจั่งซี้ มีปูแท้ บ่มีงู มีหยังเข้าไปกินมัน ประกบ แล้วก็ปู
ประกบกับกะปูแล้วติ
ถ้ามันอัดไว้ เพราะว่าบ่มีหยังเข้าไปนะ บ่ต้องกังวล งูปิด เบิ่ง จะไม่ขุดยากขึ้นไป
โอ้ย คันฮูหลายนี่มันขุดง่ายอยู่แล้ว
พูดว่าสองฮู วะ มันกบเบาบ่ โอ้ย มันขุดง่ายเลย นี่ หม่องที่มันซื่น ก็คืออันนั้น หาตัวซาวมานี่ถุงมือ บ่ได้ใช้สารเคมีนะ ปูยังอยู่ บ้านเฮาต่อต้านสารเคมี เหลือนั่นอยู่
จะให้มันสับโตมันได้ละ
ง่ายแล้ว ผู้น่ะ โอ้ย ผู้ใดก็ซื้อเลยเฮ้ย อันนี้เป็นหรอ ปีขี้บวกห้าแต่คน 20 30 ก็ซื้อได้พี่น้องเอ้ย ซื้อรถ หายาก มันเด้ครับ ตัวผู้ครับ มันก็ ช่วงนี้มัน
ใช่ เอาโชว์กันนะ ใหญ่อยู่อันนี้ตัวนี้
อันนี้ก็พอดี มัน
ใช่เลย
สีมันเลยแม่น
เอ้า
โอ้ย ค่ะ
มันช่วงนี้
นั่นเหรอ
หายาก วางกล้าม
สี่ตัวแล้วตัวนี้
เลิกเตอะช่วงนี้
เอ้า ก้ามมันไปใส่อีกก้ามหนึ่ง
ก้ามน่าจะเป็นมันดึงขึ้นมา โอ้ นี่ดิ บ่แม่นเนาะ โอ้ แม่น
เนาะ
ก็ดึงขึ้นมา มันหลุด <laughs> มันอยู่เลิกเด้ มันขี้ดินถม
ก็มีแต่ตัวผู้เลย
ตัวผู้กับมัน มันคือกัน มันหลายคน พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้นี่
ผมมากันแท้นาไม่อุ้ยบ่
โอ้ย ฝนตกมาดินมันก็ไหลลงคือเก่า ตัวใหญ่เลย เอาตัวใหญ่เนาะ
ใส่
คัดเอาตัวบิ๊กไซส์นะ
เอาตัวใหญ่แล้วตัวน้อยบ่เอาเด้
เบิ่งลักษณะนี่ นี่มันตัวใหญ่ ไปหาตัวเท่าปกติ เนี่ย นี่เด้อ หาเบิ่งให้นี่ โอ้ย นี่คือ นี่ เบิ่งเอาเว้ย เรียกมันกบ กูน่ะ นี่ มีสิทธิ์
นี่บ่ งูใหญ่เลยบ่ตัวนี้
ใหญ่มันอยู่ในเทน้ำแข็ง มันเล็กกว่า อาจจะบ่ได้ อาจจะบ่มีสิทธิ์ได้ มันเล็ก มันใช้ความพยายามหน่อย นั่น เสียดายเป็นหยัง
สับขาดบ่ ใส่ โอ้
ได้อยู่ ได้อยู่
เอาคือเอา
คนน่ะมันเบิ่งลักษณะมัน คนน่ะมันเยื่อหมดเลยนี่ หาแรงนี่มันแซ่บ เห็นบ่ ปู คุณภาพมันที่แบบ แบบเอนะ ตัวนี้ ภาพเอ เอนะ โอ้ เป็นไง
โอ้ เออ ตัวใหญ่สินี่แม่ เฮ้ย ตัวแม่บ่
ตัวแม่เนาะ มันนี่แหละ ตัวสุดยอด สุดยอด เกรดเอ คัดเอ ยอดมาก ตัวละ 5 ถึง 6 บาท ได้
เยี่ยม ได้ หนีบกูซะละ พออีกหรือเปล่า
ยังพอแล้วล่ะ เอาแต่ขอบนี่ก็พอ
อันทั้งเทิงคุณนุนแก่นเนาะ
ว้าย ลองเบิ่ง ได้สองตัวว่าสุดยอดปรมาจารย์เลยเด้อ
กระแทนาบ่มุนตัว
เป็นหยัง ฝนตกมาก็ไหลเข้ากัน ดิน ยังมาไถนาเห็นบ่ ทำขาดนา แต่ว่าจะไปขุดขึ้น
พี่ ฮูหนึ่งพี่ เอาฮูนี่นะ ตัวใหญ่แท้ฮูนี่ เสื้อ
นี่ไงตัวใหญ่
เสื้อปรมาจารย์โลดฮูนี่
แบบเสื้อบิ๊กๆ
เธอว่าขุดกันนะ
ดีกูได้
นี่ ฮูใหญ่ๆ เลยนี่ ฮูนี่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวเกี่ยวที่ออก
ตัวแม่
เบิดเท่านั้น บูบาเลิกเติบอีหลี เกือบสุดด้ามเสียมใหม่
สุดแขนเลย
นี่แม่จึงถ่าย จึงจะถ่ายนี่ นี่แม่ เพื่อที่ได้ทีละตัว เบิ่งเอารถครับพี่น้อง ว่ากันไปตรงนี้ มันยังคือหาแรง โอ้ อุ้ย
นอนเกือกเลย <laughs> จุกันแท้เดียวนี่ ท่านได้ไปใส่อยู่
หลายอุดม
หลายเต็มเลยเนี่ยมันนี่
มันอุดมสมบูรณ์
แต่มันเลิกความหมาย
แม่น เอาไว้ใส่สารเคมีนะ บ้านเฮา ต่อต้านสารเคมี ของยังมีพอได้กินอยู่ได้กินอยู่ มีแบบหนึ่งนะครับ
พ่อไปน่ะ พ่อไปน่ะ อย่าให้ก้ามมันขาดเด้อ
ยากอยู่เด้ ก้ามไปครับ
ตัวเดียวนี่บ่ นึกว่าสองตัว
แขนครับ
ก้ามขาด เรียบร้อย
มัน
ขาก็ขาด
มัน ขาขาด ที่ขานี่เท่าไหร่ ขาขาด หาในบาทดิ แต่ขาขาด
ไปเอาหูนั่นเนี่ย หูนั่นไหม นั่นน่ะ หูคนข้างไป
ก็เก่งมาเลย มีมาเลยครับ